บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็ทักทายพี่น้องอีกครั้งนะครับวันนี้ก็ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ สืบเนื่องมาจากว่ามี พี่น้องของเราท่านหนึ่งนะครับเป็นนักทำงานศาสนาในกลุ่มนะครับแจ้งมาว่ามีน้องคนหนึ่งนะครับได้ติดต่อมาหาเขานะฮะแล้วก็มีแจ้งว่ามีความประสงค์ในอยากที่จะรับอิสลามแต่ติดอยู่อย่างเดียวนะครับก็คือเขาต้องทำงานในร้านอาหารที่ไม่ใช่เป็นร้านอาหารอิสลามร้านอาหารมุสลิมนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยมีความกังวลว่าไม่สามารถรับอิสลามได้เพราะว่ายังจะต้อง คลุกคลีกับสิ่งที่เป็นสิ่งฮารอมอยู่นะครับ
สวัสดีค่ะพี่บัง
สวัสดีครับน้องเป็น คนที่ศึกษาอิสลามสนใจอิสลามใช่ไหมครับน้องนิชาหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ครับครับพี่เป็นทีมงานที่ให้คำแนะนำอิสลามกับผู้ที่สนใจนะครับสะดวกคุยนะครับ
สะดวกค่ะ
ครับครับถามนิดนึงครับน้องอายุเท่าไหร่แล้วครับปัจจุบัน
ตอนนี้จะเข้า17แล้วค่ะ
อ๋อครับแล้วศึกษาอิสลามมานานหรือยังครับ
หนูศึกษา ได้เกือบปีแล้วค่ะพี่
อืมครับแล้วอะไรที่ทำให้เราเปิดใจศึกษาอิสลาม
ครั้งแรกหนูก็มีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติค่ะแล้วเขาก็เป็นอิสลามค่ะพี่
อืม อ๋อนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเนี่ยได้อยากจะรู้จักอิสลามถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วทราบมาว่าตอนเนี้ยก็คือน้องมีความศรัทธาในอิสลามแล้วถูกไหมครับผมถ้าพูดถึงเรื่องหัวใจ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมครับแต่ทีนี้เนี่ยพี่ทราบได้ไหมครับว่าอะไรคืออุปสรรคที่น้องคิดว่าไม่สามารถทำให้น้องรับอิสลามได้
สำหรับหนูตอนนี้ก็น่าจะเป็นที่การงานค่ะ
อืมงานเราทำงานอะไรเหรอครับ
หนูเป็นเด็กเสิร์ฟค่ะทำอยู่ร้านอาหารเขาจะขายพวกของที่มันไม่ใช่ฮาลาลค่ะ
อ๋อ อืม
มันเป็นฮารอมค่ะ
ครับครับโอเคครับทีนี้นะครับพี่อยากถามน้องก่อนเลยว่าสมมตินะครับสมมติว่าถ้าเราไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งสิ้นเนี่ยใจเราเนี่ยอยากรับอิสลามไหมครับถ้าวันนี้เนี่ยไม่มีอุปสรรคอะไรแล้วเนี่ยเราจะรับอิสลามไหม
ใช่ ถ้าไม่มีอะไรเลยหนูก็จะเข้ารับเลยค่ะ
อืมโอเคครับ
แล้วก็อยากเข้าก่อนวันกิยามะห์ค่ะพี่
โอเคมาชาอัลลอฮ์ครับงั้นถ้าเกิดว่าพี่จะบอกน้องว่าพี่สามารถแนะนำน้องให้สามารถรับอิสลามได้ถึงแม้ว่าน้องจะทำงานอยู่ที่นั่นก็ตามเนี่ยน้องอยากฟังไหมครับ
อยากฟังค่ะ
ครับครับครับโอเคครับจริงๆนะครับน้องจะต้องเข้าใจก่อนนะครับผมความรู้ที่น้องจะต้องมีตอนนี้ก็คือว่าการรับอิสลามเนี่ยนะครับไม่ยากอย่างที่คิดและที่ง่ายกว่านั้นก็คือว่าการที่คนคนหนึ่งจะเป็นมุสลิมเนี่ยไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเยอะแยะนะครับ หมายความว่าหากน้องอยากจะเป็นมุสลิมนะฮะน้องมาดูว่าศาสนาอิสลามเนี่ยวางกฎเกณฑ์เงื่อนไขไว้อย่างไรเราไม่ต้องคิด
ค่ะ
ด้วยกับตัวเราเอง แต่มาดูตามกฎระเบียบของศาสนาอิสลามตามที่อัลลอฮ์ได้วางเอาไว้ นะฮะ
ค่ะ
พี่จะบอกให้ฟังว่าจริงๆแล้วนะครับเงื่อนไขของการเป็นมุสลิมเนี่ยมีเพียง6ข้อเท่านั้นเอง
ค่ะ
หากน้องสามารถยอมรับทั้งหมด6ข้อนี้ได้มันไม่สำคัญน้องจะทำงานที่ไหนหรือว่าทำอะไรนะครับ แต่ถ้าน้องมี6ข้อนี้เนี่ยน้องเป็นมุสลิมได้
ค่ะ
อยากฟังไหมครับว่ามี6ข้อใน6ข้อนี้มีอะไรบ้าง
อยากฟังค่ะ
นะครับผม พี่จะพูดให้ฟังนะครับว่าพี่จะพูดให้ฟังทีละข้อในขณะเดียวกันพี่ก็จะถามน้องเลยว่าน้องสามารถยอมรับในข้อนั้นได้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
โอเคข้อแรกนะครับผม ใครที่อยากรับอิสลามหรือเป็นมุสลิมเขาจะต้องมีความเชื่อนะฮะและศรัทธาว่าพระเจ้าที่แท้จริงมีเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นนั่นคืออัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ข้อนี้น้องสามารถยอมรับได้ไหมครับ
ยอมรับได้ค่ะเพราะว่าหนูคิดเสมอว่า
ครับ
เรามีพระเจ้าแค่องค์เดียวก็คืออัลลอฮ์แล้วก็ตอนนี้สำหรับหนูความรู้สึกหนูก็คิดว่าเหมือนอัลลอฮ์เขาจะเรียกหนูกลับบ้านหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นทำไมหนูถึงดึงดูด
มาชาอัลลอฮ์
เกี่ยวกับศาสนาค่ะ
ครับโอเคครับน้องยอมรับข้อ6ไหมครับ
ยอมรับได้ค่ะ
เมื่อน้องสามารถยอมรับ6ข้อนี้ได้แล้วเนี่ยหมายความว่าน้องมีคุณสมบัติเพียบพร้อมแล้วที่จะรับอิสลาม งั้นหมายความว่าน้องมีคุณสมบัติเพียบพร้อมที่จะรับอิสลามแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยหมายความว่าน้องรับอิสลามได้น้องเคลียร์นะครับ
ค่ะ
ทีนี้การรับอิสลามเนี่ยนะครับเราไม่ต้องยืดเวลาไปว่าจะไปวันนั้นวันนี้ถ้าวันนี้อัลลอฮ์ ให้โอกาสเราได้มีชีวิตอยู่และได้เปิดทางโดยการส่งพี่มาอธิบายความถูกต้องให้กับน้องแล้วเนี่ยนะครับน้องสามารถรับอิสลามได้เลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่า อัลลอฮ์จะเก็บชีวิตเราไปเมื่อไหร่และถ้าเราล่าช้าในการรับอิสลามทั้งๆที่เรารู้ว่าเรารับอิสลามได้แล้วเนี่ย แล้ว เราตายก่อนขึ้นมาเนี่ยนะฮะนั่นจะเป็นปัญหานะครับการรับอิสลามก็คือการที่เราจะต้องยอมจำนนต่อผู้เป็นเจ้าด้วยกับกายวาจาใจนะฮะเดี๋ยวพี่จะสอนน้องกล่าวคำปฏิญาณตนรับอิสลามโดยให้น้องกล่าวตามโอเคไหมครับ
ค่ะคือรับตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
การรับ ใช่ครับแป๊บเดียวครับใช้เวลา2นาที การ
ถ้านั่งนี่ต้องนั่งยังไงคะพี่
ไม่ เขาเรียกว่าไม่กำหนดครับอยู่ท่าไหนก็ได้ครับผมนั่งปกติก็ได้ครับ
ค่ะ
อยากถามก่อนว่าการรับอิสลามครั้งนี้เนี่ยมีใครบังคับน้องไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับงั้นให้น้องกล่าวคำปฏิญาณตนตามพี่นะครับ
ค่ะ
อัชฮะดู
อัชฮะดู
อัลลา
อัลลา
อิลาฮะ
อิลลาฮะ
อิลลัลลอฮ์
อิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดู
วะอัชฮะดู
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดัน
รอซูลุลลอฮ์
รอซูลุลลอฮ์
ข้าขอปฏิญาณตนว่า
ข้าขอปฏิญาณตนว่า
ไม่มีผู้ที่คู่ควร
ไม่มีผู้ที่คู่ควร
แก่การถูกสักการะบูชา
แก่การสักการะบูชา
ที่เที่ยงแท้
ที่เที่ยงแท้
นอกจากอัลลอฮ์
นอกจากอัลลอฮ์
เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น
เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น
และข้าขอปฏิญาณตนว่า
และข้าขอปฏิญาณตนว่า
ท่านนบีมุฮัมมัด
ท่านนบีมุฮัมมัด
เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์
เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์
อัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮฺอักบัรยินดีด้วยครับตอนนี้น้อง นิชานะครับได้รับอิสลามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
พี่หนูอยากร้องไห้มากเลยอะ
อืมร้องได้ครับร้องได้ครับเพราะว่าอัลเลาะห์เนี่ยได้เลือกเรานะครับผมเป็นความเมตตาจากอัลเลาะห์อย่างแท้จริงเลยคนบนโลกใบนี้เนี่ยเป็นพันเป็นล้านคนเป็นร้อยเป็นล้านคนนะครับแต่ไม่ใช่ทุกคนเนี่ยจะได้สิทธิ์ ในการโปรดปรานจากอัลเลาะห์นะครับอัลเลาะห์เลือกบุคคลที่พระองค์ทรงประสงค์คนที่มีหัวใจบริสุทธิ์และคนที่ค้นหาความจริง และน้องก็คือหนึ่งในนั้นนะครับพี่ยินดีด้วยที่น้องได้มาอยู่ในอ้อมกอดของอัลเลาะห์อย่างแท้จริงแล้ว นะครับผมอยากให้น้องพูดอะไรนิดนึงครับรู้สึกยังไงบ้างอะไรยังไงคือ
ค่ะ
ซาบซึ้งตรงไหนที่เราได้รับอิสลาม
พี่ หนูโอ้เราจะพูดอะไร
<laughs> ไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็อยากฝากน้องไว้นะครับว่าการทดสอบของอัลเลาะห์เนี่ยมีมาอย่างต่อเนื่องนะฮะช่วงแรกๆของการเป็นมุสลิมเนี่ยเราจะมีความศรัทธาที่แข็งแกร่งแล้วก็มีความกระตือรือร้นในการทำตามคำสั่งแต่หลังจากนั้นไปเนี่ยมันจะเริ่มเกิดการหย่อนยานเป็นปกติธรรมชาติของมุสลิมใหม่ให้เราพยายาม ไปปฏิบัติในสิ่งที่เป็นภาคบังคับใช้และออกห่างจากสิ่งที่เป็น ปฏิบัติสิ่งที่อัลเลาะห์ทรงสั่งใช้และออกห่างจากสิ่งที่อัลเลาะห์ทรงสั่งห้ามให้ได้มากที่สุดถ้าเราเผลอพลั้งไปทำสิ่งที่ผิดพลาดก็เพียงขออภัยโทษด้วยกับความจริงใจนะครับ
ค่ะ
ครับผมสุดท้ายนี้หลังจากวางสายอยากให้น้องเนี่ยช่วยส่งที่อยู่มาให้พี่นะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะจัดส่งหนังสือไปให้นะครับ
ค่ะ
ครับน้องอยู่จังหวัดไหนนะครับเนี่ย
หนูอยู่ราชบุรีค่ะ
โอเคครับได้ครับได้ครับงั้นเดี๋ยวแค่นี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีครับ เดี๋ยวจะจัดส่งหนังสือให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ
วะอะลัยกุมสลามค่ะ
ครับ Alhumdulillah นะฮะน้องชื่อน้องนิชานะฮะอายุ17ปีอยู่จังหวัดราชบุรีนะฮะก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะฮะพี่น้องได้ฟังเนี่ยก็คือน้องเขาอยากจะรับอิสลามแต่ติดปัญหาตรงที่ว่า เขาทำงานในร้านอาหารที่ไม่ใช่ร้านอาหารมุสลิมนะฮะเขาเลยคิดว่าการทำแบบนี้เนี่ย การที่น้องทำงานในร้านอาหารนี้เนี่ยเป็นตัวขวางกั้นที่ทำให้น้องเขารับอิสลามไม่ได้แต่คำตอบคือไม่ใช่นะครับก็ได้อธิบายไปแล้วก็ Alhumdulillah ฝากพี่น้องช่วยกดช่วยดูอานะฮะแล้วก็ช่วย เป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะครับผมว่าสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์